สวัสดี สวัสดีครับ <coughs> โอ้ยเสียง <coughs> บ่เดี๋ยวออกกำลังกายเสียงเสียงก็สิมืบๆแน่มื้อนี้ ไม่ได้ ลูกคอ บ้านใครอะ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมขอมาพี่น้องขอมาขอมาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหน่อยเร็ว มาเลย ผู้ใดหัวข่อยเขามาแล้วหัวเลยติฮะ ว่ากันหัวข่อยดึงดังดึงดังดึงดัง ลอยคนถอเร็วๆ มันเป็นอย่างเดียวนี่เพจมันเป็นอย่างเดียวนี่ฮะ ปิดกันติเดี๋ยวนี้ ปิดกั้นความรอบ่จะไหน ทำไมต้องปิดกั้นกันน่ะปิดกั้นความหล่อกันทำไมอ่ะ
มือลงนะมือลงนะดูดูจบ
ไม่เข้าใจ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องตอนประมาณสี่โมงแลงกว่าๆห้าโมงยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ไลฟ์สดนะครับ มาบอกขึ้นจังสิขายของขายหลักขายบัตรนะครับ สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งร้อยท่านนะฮะ กดไลค์กดแชร์หน่อยเข้ามาแล้ว <coughs> ตอนนี้กำลังเดินทาง หัวตะออกจากเมืองเลย หัวตะออกจากวังสะพุง เหตุงานประจำที่แบงตำแหน่งขายลอตเตอรี่ จมหลายๆคน คนจังมาเบิ่งว่าซั่น คอยสิจมให้หมู่เจ้านี่ล่ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันก่อนเป็นหยังคนมันคือบ่ขึ้น Facebook มันเป็นหยังไงนี่ฮะมันปิดกั้นเพราะอิหยังเพื่ออิหยัง มันปิดกั้นทำไมปิดกั้นแล้วมันได้อะไรขึ้นมา คอมเมนต์หน่อยเร็วๆคอมเมนต์เปิดการมองเห็นแชร์ออกไปวนไปแชร์ไป ไปใส่น้อสัน กำลังเดินทางไปงานครับ กำลังเดินทางไปงานนะฮะ อย่ามาหัวเด้อผู้ใดหัวข่อย ลิงก์ปักข้างล่างแล้วผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรเข้ากลุ่มเฝ้าซื้อบัตรเข้ากลุ่มให้กำลังใจกันกันน่ะไปใส่เหมิดพี่น้องไปใส่เหมิดพี่น้องข่อยไปใส่เหมิดกำลังใจไปไหนหมดเอ่ย สวัสดีครับสวัสดีครับชมอีกแล้ววสัน ตอนนี้กำลังเดินทางไปงานน้องมาร์กี้นะฮะ <coughs> อยู่อำเภออันนี้ก่อน โนนศิลา จะไปเปิดวงยังไก่เนาะบางนี้ก็ได้ ก็คือสิเปิดอยู่บ้านเขา เจ้าของอยู่ไกลเขาเองก็หมาย จม กำลังเดินทางครับ ช่วงนี้พี่น้องนี่สิเลิกงานหมู่เจ้ากำลังเลิกงานก็รู้จักอยู่ผู้ลางคนเลิกงานเดินทางอยู่บ่มีเวลาเบิ่งข้อยก็เออบ่เป็นหยังดอกอืม
เรื่องเฮ็ดงาน
ผู้ลางคนก็กำลังหาแนวอยู่แนวกินแลงนะก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอกบ่เบิ่งข้อยก็ได้ดอก ก็บ่ได้ข้อยก็บ่ว่าหยังดอก แต่ว่าก็สิเครียดอยู่นิดหนึ่งบ่นิดล่ะก็สิเครียดอยู่หลายหลายหนึ่งอยู่ สวัสดีนะฮะสิบหกตุลาไปแสดงที่สกลบ่ครับรอเบิ่งอยู่เด้อแมนครับผม วันที่สิบหก สิบ <coughs> สิบห้า สิบหกอยู่สกลนครเหมิดครับพี่น้องสกล
ห้าอากาศ
ถ้าให้กำลังใจกันสิบห้าอยู่อากาศอำนวยสิบหกอยู่สว่างแดนดิน นั่น มาดามปอเจ้าภาพใหญ่เด้อเจ้าภาพใหญ่ หาหม่องรับหม่องนอนให้หมอลำเด้อวันที่สิบอันหกเด้อสว่างแดนดินเด้อ สวัสดีสองร้อยท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันก่อน เออเปิดการมองเห็นให้กันก่อนพี่น้องกัน จักไปใส่เหมิด <coughs> ตอนนี้กำลังออกเดินทางนะครับไปฮอดพุ่นกับสิมันคำคำ คำคำแรงแรงคำคำแรงแรงตะเวนแดงลับดงตึกสู
ไม่ใช่หรอก
ง คำคำยามแรงมัน
ไม่ใช่
มันว่าอะไรนะ
เลิกงานยามแลง
เลิกงานยามแลงตะเวนแดงลับดง ตึกสูงเอาเขาฟูจิอยู่ไหนอะ ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง
โอ้มันเลยเลยมาแล้ว
ไปถึงเที่ยวทุ่งท้องนา คือหอดแม่พ่อก็อยู่ดอนพะนะ ไม่ได้เธอต้องกลับสว่างแดนดินด่วนเดี๋ยวนี้เพราะว่าวันที่สิบห้าสิบหก หมอลำไม่มีที่นอนเธอต้องไปหาที่หลับที่นอนให้หมอลำเดี๋ยวนี้ให้ทีมงานอาจารย์ดนตรีเดี๋ยวนี้ <laughs> ปอเธอต้องจัดแจงนี่ปอ ฉันให้โอกาสเธอเต็มที่แล้วเธอต้องเป็นคนจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจปอ สุดปังสุดปังเฮ้เฮ้ สวัสดีครับ กำลังเดินทางพี่น้องออกออกจากนี้ออกจากบ้านเดินทางสายดอนงอสอนลอนเลียนขึ้นภูพนังใหม่ <laughs> ฮอดพุ่นกับสิมันเอ่อสองทุ่มเนาะ ประมาณสองทุ่มพุ่นละพี่น้องฮอดพุ่นกับสิมันสองทุ่มสามทุ่มมันให้ข่อยขึ้นเที่ยงขึ้นหน้าข่อยสิบ่ลอกซะติ เฮ้อมันก็สิขึ้นเด้อแต่บ่เข้าใจมัน ให้หมู่ข่อยขึ้นเที่ยงคืนพะนะ ให้ศิลปินรับเชิญแม่เจ้าบ่ต้องมาไวเด้อพะนะ ศูนย์หลาย มื้ออื่นไปรับเชิญเฮาหั่นบ่มื้อนี้ไปรับเชิญมันมื้ออื่นไปรับเชิญ มันมารับเชิญเฮาก็สิมันขึ้นตีสอง กะว่าลำลำเรื่องจากสุดท้ายจั่งซี้มันขึ้น <laughs>
มันเหลือรับเรื่องละ
มื้อนี้เล่นลำเรื่องมันนำเนาะเออให้มันเอาชุดไปนำ ไปแต่งชุดเพชรขึ้นลำเรื่องตั่วเนาะ สารวัตรรออยู่ว่าซั่นโว้ยหาหม่องหลับหม่องนอนดีๆเด้อเตรียมในเมืองเลยมาเมืองเลยเมื่อใดอีกเนาะว่าซั่น <coughs> สวัสดีเจ้าภาพวันที่สิบเก้านะฮะสิบเก้าพฤศจิกาเด้อ
นะครับคือศูนย์
มาดามต้นเออมาดามเติ้ลมาดามเติ้ลนั่นเพิ่นศูนย์เมื่อวาน <laughs> จักเพิ่นศูนย์อิหยังของเพิ่น เพิ่นขึ้นฮึบฮึบฮึบเกียบเป็นบ่ได้ไปรับเนาะล่ะ <laughs> เจ้าภาพก็เลยสิลำขึ้นเองเจ้าภาพลงศูนย์เมื่อวานนี่ โอ้ย ไปล่ะขอดูพอจะกอกับบ่ได้เจ้าไปเบิ่งเฟซเขาอย่ามาเบิ่งเฟซข่อยอันนี้เฟซจักรพันธ์ลำเพลินแฟนเพจ ไปเบิ่งเฟซพอจะกอ <coughs> สุดปังสุดปังพี่น้องคอมเมนต์เร็วๆคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้กันก็คิดว่ามันอ่าพี่น้องก็สิมันมันบ่แจ้งเตือนหมู่เจ้ามันแจ้งเตือนบ่ก็ถามเนี่ยมันแจ้งเตือนไหมอ่ะถ้าไม่แจ้งเตือนก็แสดงว่า
แจ้งเตือนช้า
มันก็จะค่อยแจ้งเตือนเนาะเออมันตั้งเป็นมันตั้งเป็น
ๆมันบ่ ไหลปั๊บแจ้งปุ๊บขึ้นตะกี้แล้ว
มันก็ค่อยแจ้งเตือนเพราะฉะนั้นแล้วเออพี่น้องก็ค่อยๆคอมเมนต์แล้วก็ค่อยๆเปิดการมองเห็นเด้อนะพี่น้องเด้อ แจ้งไหม
เดี๋ยวจะดู
สุดปังสุดปังสุดปังอะไรเย่ โอ้ยมันเปิดอีกแล้วนะ สงสารพี่มะนาว
แจ้งแล้ว
ยี่สิบสามพอกันบ้านน้องผือเด้อสันครับผมยิ้มสามนี่ก็จะเป็นงานอ่าคอนเสิร์ตเนาะรูปแบบคอนเสิร์ตเป็นของอ่า
รูปแบบคอนเสิร์ต ขึ้น
ของอ่าทีมงานของ Apple Sound นะครับ ถ้าเราบันเทิงศิลป์กลับไปร่วมจอย เจ้าคือเก่งแถวสัน นั่นเป็นพยาแฟนเพจ โอ้ยหาแต่งไปมุเจ้านั่น แต่งไปยังกระไร สวัสดีนะฮะแจ้งอยู่ค่ะสันแสดงว่าคนบ่ค่อยบ่อยากเขามาเบิ่งข่อยเองถูกต้องแล้ว <laughs> ก็โทษ <laughs> แสดงว่าบ่มีบ่ค่อยมีคนอยากมาเบิ่งข่อยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เข้าใจกันอยู่เนาะก็เข้าใจกันอยู่นะ คือหลายอารมณ์แถบพระเอกคนรอสัน เป็นปกติของคนรอเหรอพี่น้องอารมณ์ก็สิหลายแน่วูบวาบวูบวาบซูซาซูซาแน่จะน้อย <laughs> สุดปังสุดปังสวัสดีน้องแนนนะฮะผู้สาวข่อยมาเลยเห็นบ่กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยน้องแนนทุกเฟซเลยนะกด กุญแจกดแชร์ให้หน่อยเอาทุกเฟซเลยขอทุกเฟซมีกี่เฟซแชร์ไปทุกเฟซแค่นั้นแหละไม่ขออะไรมาก สวัสดีครับสองร้อยกว่าท่านเอาพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเด้อเปิดการมองเห็นผู้ใดพระท่านซื้อบัตรคิดเรื่องข้างล่างบัตรเจ็ดสิบเก้าบาทมันซื้อยากซื้อแค้นปานนั้นติบัตรน่ะขอยถามเนี่ยสองร้อยกว่าคนนี่ข่อยข่อยฮู้แล้วว่าอีกร้อยกว่าคนนี่พระท่านซื้อบัตรข่อยเพราะฉะนั้นแล้วฝากกดลิงก์ข้างล่างซื้อบัตรข่อยเจ็ดสิบเก้าบาทจะเล่นพรุ่งนี้แล้วจะไปซื้อตอนไหน ฮะ ถามแน่จะเล่นพรุ่งนี้น่ะ ถ้าเจ้าภาพบ่ได้ สนสิให้ สิให้ใส่ละสิให้ใส่ไหม โอ้ยถ้าเจ้าภาพบ่ได้สั้นเราสิให้ใส่หลังไหมเออสิให้ใส่ไหมว่าซั่น <laughs> บ่ไปจังได๋น้อ <coughs> บ่ไปจั่งใดน้อน้องฮักน้องแพงวันที่สิบเก้าเมืองเลยนะครับเมืองเลย ม่วนซื่นโฮแซ่กับที่งานซ่านเราบันเทิงศิลป์ แจ้งเตือนอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนที่แจ้งเตือนนะฮะ มากอก มากวนคนอื่นผู้สาวเจ้าอย่ามากวนคนอื่น บอกกันเองตัวเนาะหมู่เจ้าอยากให้กันหมู่เจ้าก็อยากให้เขากวนเจ้าก็ทักตอบเขาติล่ะเว้านำเขาติล่ะแสดงว่าเจ้ามีใจอยากให้เขากวนคันหมู่เจ้าบ่อยากให้เขากวนเจ้าก็อย่าไปตอบเขา <laughs> ส่ำนั้นตั่วไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรในกอไผ่เลย ซื้อแล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ใดบ่ทันซื้อกดลิงก์ข้างล่างเด้อเจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้องสิโอนเท่าใดก็ได้ผู้ลางคนโอนมาร้อยหนึ่งผู้ลางคนโอนมาสองร้อยผู้ลางคนโอนมาเจ็ดสิบเก้าบาทก็มีก็ว่าเป็นหยังถือว่าเป็นกำลังใจนะฮะกำลังใจพรุ่งนี้จะเล่นแล้วพี่น้องบ่ทันได้เข้ากลุ่มอยู่กำลังใจไปใส่เมิดสิได้ฮอดค่ากล้องบ่นี่ <laughs>
ตอนนี้ค่ากล้อง
ค่ากล้องก็บ่ทันได้นี่พี่น้อง
ได้ค่ากล้องบัดนี้ยังค่าอาหารนั่น
เออ
ตากล้องอีก
<coughs> ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มตากล้องอีกพี่น้องซื้อบัตรแจกบัตรก็ได้เด้อบ่ได้สิแจกแจกยี่สิบ สามสิบ ร้อยบัตรพันบัตรก็ได้ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเออ บ่รบกวนพี่น้องหลายดอกเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจกันเป็นหยังนะ
ไม่รู้
มันเดินรถได้ทางเดียวเหรอ
จัก
เอาก็ยังสิวะ <coughs> ซื้อแล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณฮะ คืนนี้ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากทีมงานแม่ออกคำเด้อนะครับ เป็นยังไง ควันอะไร
รถได้ทางเดียว เดินโรงงานน้ำตาล
โอนสิบเก้าบาทได้บ่อันได้อยู่บ่บ่ได้ต้องเจ็ดสิบเก้าบาทก็ว่าเอาแพงดอก ขอบคุณและอ่ากำลังใจสำหรับค่ำคืนนี้พี่น้องครับมื้อนี้มื้อแลงนี่ก็ไปให้กำลังใจน้องมาร์คจิรพันธ์เด้อทีมงานครอบครัวหัวใจสีเขียวเฮาเออมีหน่อยมีหน่อยก็ไปตามหน่อยมีหลายก็ไปตามหลายไปตามกำลังใจพี่น้องนั่นแหละนะครับไปมาหาสู่กันศิลปินเลือดศิลปินอีสานเฮาบ่ถิ่มบ่ปากันที่ฮักแพงกันไปอยู่ไสก็คือเก่าล่ะพี่น้องนะครับมื้อ
เดินรถได้ทางเดียว
มื้อมื้อนี้ไปหาน้องมื้ออื่นน้องมาหาก็ถือว่าอ่า วนเวียนกันไปอยู่เนี่ยพี่น้องเนาะศิลปินหมอลำอีสานบ้านเฮาคันหมดกำลังใจจากพี่จากน้องก็จักสิไปเอามาแต่ไสเด้แม่นบ่บ่มีกำลังใจบ่มีกำลังทรัพย์ต่อทุน สิเฮ็ดนั่นไปหน้ามาหลัง ปีหน้าคันเจ้าภาพบ่หลายทุนบ่หลายก็สิได้ใส่ชุดเก่าไปจั่งซี้เด้พี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ให้กำลังใจกันไลฟ์สดยามใดพี่น้องก็ซื้อบัตรให้กำลังใจกันเด้อถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับศิลปินนะครับ ซื้อแล้วจ้าหนึ่งร้อยบาทขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ลางคนก็จอบอยู่เด้ว่าโอ้กูสิซื้อดีบ่น้อ <laughs> ช่วงพบค่ำพี่น้องช่วงพบค่ำพี่น้องก็สิยุ่งยากอยู่ก็รู้จักหมู่เจ้าอยู่หมู่เจ้าก็สิยุ่งสิยากหมู่เจ้านั่นล่ะก็บ่เป็นหยังอะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ถือว่าประชาสัมพันธ์ซอยกันกดไลค์กดแชร์ซอยกัน นะฮะ น่ารักน่ารักโบ้ยย่องข่อยจั่งซี้ล่ะ ฟังจมก่อนสิซื้อว่าซั่น ไปซื้อบัตรน้องบูธก่อนจ้า เอฟ ซี ใจเกินร้อย เอ บี จ้าเบาแล้วกลับไปว่าสิขอบคุณทีมงานอ่า เอฟ ซี จากใจเกินร้อย เอ บี ด้วยนะครับขอบคุณความรักความแพงกับพี่น้องครับฮอดไสสิพี่จงฮอดไสเจ้าสิมาเจ้าสิไปน้ำตีมาเลยหัวตะออกไอ้หัวตะออกมือมือนี่จังพ้อกันมื้อก่อนก็สิลวงเขาอุดรเลยบ่ได้กลับบ้านเด้บ่ได้กลับร้อยเอ็ดเด้ฮักแพงเบิ่งแยงกันซื้อบัตรแล้วขอบคุณครับผู้ใดบ่ได้ซื้อคลิกลิงก์ข้างล่างเด้อเป็นกำลังใจกันพี่น้องตอนนี้อ่าได้ค่ากล้องแล้วตอนนี้อ่าพี่น้องซื้อบัตรนี่ได้ค่ากล้องแล้วอ่าเหลือค่าอาหารค่าเครื่องดื่มเนาะของตากล้องเนาะพี่น้องซอยกันซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือนิดๆหน่อยๆแล้วพี่น้องซอยกันซอยกันทีมงานเฮาทีมงานครอบครัวเฮารบกวนพี่น้องแหน่จักหน่อยในช่วงประเดิมช่วงเฮ็ดวงปีแรกค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเดินนะพี่น้องพยายามสิบ่รบกวนพี่น้องอิหยังมากมายแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องกับเพิ่งกำลังใจเพิ่งกำลังทรัพย์จากพี่จากน้องเนาะคำว่าศิลปินคันสิบ่ร้องบ่รำแลกเงินแลกคำก็จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องคำว่าศิลปินอาชีพศิลปินก่อนก้าวขึ้นเวทีก็มีเรื่องให้คิดมากมายแต่ต้องกองมันไว้ตรงนั้นเพราะอาชีพเรานี้มีชื่อว่าหมอลำอกสิช้ำน้ำตาสินองก็ต้องกองไว้หลังเวทีโอละน้อหมอลำชีวิตมาร้องมารำพี่น้องเดินทางไปสักครู่ให้พี่น้องมาไลฟ์สดบ่อันบ่พอให้มันเงียบเดี๋ยวไปหลังฮอดหลังเวทีก็สิไลฟ์สดพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอีกรอบนึงนะครับไปฮอดอ่าไลฟ์สดน้องมาร์คแล้วสิไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่งเด้ออีกรอบนึงเด้อพี่น้องเด้อฮักแพงเบิ่งแยงกันบอกเลขข่อยแน่ข่อยสิซื้อข่อยจังสิหาหันซื้อไลฟ์ว่าซั่นข่อยหาเงินซื้อไลฟ์บอกเลขอีหยังเลขอีหยังห้าศูนย์เหมือนงวดว่าหันบอกคักบอกแน่เป็นคือพากันซื้อเอามันเถาะถามแน่เป็นคือว่าพากันซื้อเอาข่อยบอกคักบอกแน่ปานนั้นน่ะเฮ้อร้องเพลงขอโทษแม่ลูกแพรรักให้ฟังแน่อดีตหลายเนาะปอนี่เนาะมาดามปอนี่อดีตหลายเนาะสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อฮักแพงคือเก่าอย่าถิ่มอย่าปาลูกเต้าอย่าถิ่มอย่าปาลูกหลานอย่าถิ่มอย่าปาลูกหลานลูกเต้าเด้อเด้อ อารมณ์ดีแท้มื้อนี้ว่าซั่นมันแล้วแต่มื้อเด้พี่น้อง แล้วแต่มื้อ มื้อใดนอนอิ่มอิ่มก็สิอารมณ์ดีจักหน่อย มื้อใดบ่ได้นอนก็สิวุดวิดฟึดฟัดจักหน่อย มื้อใดมีเรื่องให้ทุกข์ข้องหมองใจก็สิซัดจักหน่อย <laughs> เป็นเรื่องปกติของอารมณ์ เพราะเราคือมนุษย์โรค <laughs> บอกแต่วุ้นว่าซั้น ข้อยบอกหมด ข้อยบอกในกลุ่มหมด ข้อยส่งไปในกลุ่มหมด หมู่เจ้า หมู่เจ้าตีบ่เป็นเอง มันขึ้นอยู่นำดวงคนเห็นบ่ เลขตัวเดียวกันแต่ว่าสิบคนเบิ่งตีได้สิบตัว ยี่สิบตัวก็มี เพราะฉะนั้นแล้วมันขึ้นอยู่นำดวงเดะ ซื้อแล้วร้อยหนึ่งเหมือนเดิมว่าซั้นครับ ขอบคุณครับผม <laughs> นี่จักแหล้วเนาะ ขอเพลงหยังขึ้นก็มีแต่อกหักอกหัก บ่ผ่านฮ้าย ซื้อสองเฟซพู้นน่ะว่าซั้นอีแม่อยู่ โอ๊ย นี่แหล้วความมักความแพงเห็นบ่
คันน้องแนนซื้อซุเฟซก็สิได้ประมาณสิบบัตร
แม่ข้อย เออ คันน้องแนน น้อง น้องแนนนี่ น้องชื่อแนนนี่ซื้อซุเฟซนี่ก็สิได้ประมาณสามสิบบัตรอยู่คิดว่า <laughs> กูให้เลาซื้อซุเฟซ นอนหลับเลยบ่ถูก ฮอดพู้นก็สิค่ำค่ำแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องเนาะ ค่ำค่ำมันก็สิมาไลฟ์จักหน่อย ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่น้องกำลังแบบว่า กับ อ่า ยุ่งกับการ อ่า เขาเรียกว่ายุ่งกับการ เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังก่อ
กินแลงกินง่าย
กินแลงกินงาย เออ หา หา หาแลงหางายอยู่ช่วงนี้ แล้วก็ลางคนผู้ ผู้ที่เฮ็ดงานก็ช่วงกำลังเลิก
เลิกงานก็เดินทางกลับห้อง
เลิกกลับห้องอยู่นะครับ พี่น้องก็เดี๋ยวอย่าฟ้าว เดี๋ยวข้อยสิไลฟ์อยู่จักช่วงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวช่วงพู้นล่ะฮอด อั่น บ้านน้องมาร์คพู้นล่ะ เดี๋ยวจั่งสิไลฟ์เปิดวง วันนี้เปิดฤดูกาลนะครับลำซิ่งเงินล้าน
เฮ็ด
มาร์ค จิรพันธ์ราศีศิลปินหลายผู้หลายคนไปโฮมกันอยู่หั่นพี่น้องนะครับ
มีขายทุกปีแต่บ่ขายบัตร
ไปให้กำลังใจกันทุหม่องทุบ่อนล่ะพี่น้องเด้อ อย่าถิ้มอย่าปากันนะครับ คลิกลิงก์ข้างล่างซื้อบัตรให้กำลังใจวันที่สิบหรือพรุ่งนี้นะครับ เหรียญยูบาน ซ้ำปาหัน อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์เต็มวงเต็มโชว์นะครับ รำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น ปีนี้ลำพระสุทนมโนรานะครับ อืม ให้กำลังใจกัน มีการปรับสคริปต์ ปรับรูปแบบให้มันกระชับขึ้น เน้นเต้ยมากขึ้น ผู้ลางคนว่าโอ้เต้ยคักเต้ยแน่ว่าซั้น ข้อยปรับให้อีก เต้ยคักกว่าเก่าอีก เออ ปรับให้อีก เอาเฮ็ดให้มันสมใจพี่น้อง เฮ็ดให้มันสมกำลังเงินกำลังทรัพย์ที่พี่น้องที่ซื้อบัตรออนไลน์เข้ามาเบิ่งแล้วก็พี่น้องซื้อบัตรหน้างานเข้ามาเบิ่งให้กำลังใจกัน ผู้ลางคนอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจกันเด้อ มื้ออื่นเด้อนะครับ บ้านซำ เนี่ยก็
กฐิน
ซำป่าหัน บุญมหากฐิน เป็นบุญของหมู่บ้านนะครับ บ้านซำป่าหัน อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี พี่น้องไปให้กำลังใจกันเด้อนะครับ พรุ่งนี้นะครับ
วัดหายโศก ชื่อวัดหายโศกคือกัน
วัดไฮโศกเหมือนกันใช่ไหม
แม่น
ถึงไหนกันแล้ววสันยังไม่ถึงไหนเลยครับ หัวตะออกจากเมืองเลย
หนองหิน
หัวตะออกจากเมืองเลย ไปนี่ก็สิเข้า
เขาภูกระดึง
ภูกระดึง ลมพัดตึงกำภูกระดึงเขตเมืองเลย เมืองเลย อ่า กำภูกระดึงเสร็จแล้วก็สิไปชุมแพบ่
แม่น
เข้าแยกชุมแพ ชุมแพแล้วก็ไปหนองเรือ หนองเรือแล้วก็เข้าในเมียง
โอ้ย ทันบ่น้อ
เข้าในเมียง เอามันคือช้าแท้เดี๋ยวนี้
จัก
เข้าในเมียง
ทันพอดี
เข้าในเมืองแล้วก็จั่งออกจากเมืองขอนแก่นออกไป ออกไปทางโคราชก็สินำทางวื่นวื่นไปบ้านไผ่เมืองพลแล้วก็เข้า เข้าไอ้โนนศิลาพู้นล่ะ อืม เจอที่อุดรลูกว่าซั่นเจอกันที่อุดรครับผม มื้ออื่นเด้อไปปูสาดให้กำลังใจทีมงานซานเหล่าบันเทิงศิลป์ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องอุดรคือเก่า ปีนี้ไงอั่นผู้ใดอั่น ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ซานเหล่าเนี่ยย้ายบ้านมาอยู่อุดรเด้อปีนี้เด้อฤดูกาลนี้เด้อ อุดรรู้สึกว่าสิหลายซะเหลือเกินนะฮะ มักเพลงหมอลำหมอเหลา ไปฟังเพลงไปฟังกลอนร้องกลอนลำไปเบิ่งโชว์นะครับ คิดว่าทุ่มเททุ่มทุกคนศิลปินทุกคนนะครับ องค์กรของเราทุกๆฝ่ายทุ่มเททุ่มกำลังทรัพย์กำลังใจกำลังแรงทุนลงลงแรงเพื่อสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ในรูปแบบของหมอลำขนาดกลางนะครับเฮาเฮ็ดส่ำที่เฮาเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดส่ำที่เฮาเฮ็ดไหวนะครับ ค่อยๆย่างค่อยๆก้าวไป การเจริญเติบโตมันสิไปส่ำใดขึ้นอยู่กับแรงใจพี่น้องนะครับ เอากำลังใจพี่น้องเป็นเดิมพัน กำลังใจหลายต่อเติมให้วงใหญ่ขึ้นเร็ว กำลังใจบ่หลาย วงก็สิถอยออกนะครับ นั่งร้านก็สิถอยออกเทื่อละโตเทื่อละโต ขึ้นอยู่นำหมู่เจ้า เด้อ นะครับพรุ่งนี้ให้กำลังใจกันครับคลิกลิงก์ข้างล่างนะครับบัตรเจ็ดสิบเก้าบาท เอานำพี่น้องบ่ฮอดร้อยดอกไปเบิ่งการปรับโชว์ใหม่ปรับสคริปต์ใหม่นะครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับเรื่องชุดปรับใหม่หลายสิ่งหลายอย่างที่ปรับใหม่ smooth ขึ้นกว่าเก่าแน่นอนครับพี่น้องครับไปให้กำลังใจกันสำหรับพรุ่งนี้นะครับคลิกลิงก์ข้างล่างผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรสำหรับออนไลน์หน้างานครับบ้านซ้ำปาหันวัดหายโศกอำเภอ กูแก้ว อุดรธานีนะครับ พรุ่งนี้นะครับคืนนี้ก็ไปให้กำลังใจน้องมาร์คจิรพันธ์นะครับ
มีบัตรด้วย
หมอลำสิ่งเงินล้านวสันขายบัตรออนไลน์คือกัน น้องไส้ก็ได้นะครับทักไปที่เพจ อ่า
จิรพันธ์แฟน
มาร์คจิรพันธ์
แฟนเพจ
แฟนเพจได้เลยนะครับพี่น้องกับคนหาเบิ้งก็ได้ใน เฟซบุ๊ก ของเฮานั่นแหละ นะครับ สนับสนุนหนึ่งร้อยคือเก่าลูกว่าสันมาเรียนอยู่ภูกระดึงแน่เด้อลูกว่าสัน ครับขอบคุณครับขอบคุณก็เอากำแพงพี่น้องเอาขออนุญาตเดินทางต่อ นะครับขออนุญาตเดินทางต่อ นะครับ เพราะท่านในมุมเขาอยู่พี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศดีดีนี่ ท่านในมุมท่านในมุมเขาอยู่ บรรยากาศดีมากเลย นะครับเอาขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณความแพงพี่น้องนะครับเดี๋ยวเอาไว้สำนีก่อนพี่น้องไปกินแรงกินง่ายเฮ็ดเวียกแรงเฮ็ดเฮ็ดเวียกง่ายก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวช่วงค่ำๆเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สด ให้ชมบรรยากาศหลังเวทีน้องมาร์คจิรพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย